ฮะรอบรองชนะเลิศนัดที่1นะเป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลบ้านลิเวอร์พูลนะแอนฟิลด์นะเปิดบ้านต้อนรับเชลซีก็ติดตามได้ทางกล่องของแกรมมี่นะฮะแล้วก็ติดตามได้ทางช่อง PPTV ด้วยนะซึ่งตอนนี้ลงเตะแล้วนะฮะก็ติดตามลุ้นกันแล้วกันแล้วเห็นบอกว่าเจอราร์ดลงด้วยคนไหนที่เป็นแฟนเดอะค็อปลิเวอร์พูลติดตามลุ้นกันได้รวมไปถึงคนที่เป็นแฟนเชลซีด้วยกับฟุตบอลที่จะบอกว่าน่าดูในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับเรามาปิดท้ายในคืนนี้กับเรื่องของคุณโบ๊ทพร้อมนะฮะที่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นณยังถนนสายหนึ่งในจังหวัดปทุมฮะเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเรื่องที่บอกว่าคืนวันพระใหญ่สวัสดีครับโบ๊ท
สวัสดีครับผม
นะโบ๊ทตอนนี้โทรจากไหนครับ
สามโคกครับ
สามโคกนะปกตินอนดึกแบบนี้ทุกวันไหม
ครับผม ก็ประมาณตี 2ตี 2:30ก็ไปนะครับ
เหรอทำอะไรฮะคืออ่านหนังสือทำงาน
ก็เรียนอยู่ครับ
อ๋อเรียนอยู่นะตั้งใจเรียน
ครับผม
นะครับอ่ะถ้างั้นมาว่ากันที่เรื่องนี้ครับน้องโบ๊ทเรื่องที่บอกว่าคืนวันพระใหญ่ที่หนูไปเจอมาเจอยังไงครับ
ก็ประมาณนะคือผมไปนั่งเล่นกับเพื่อนที่ตลาดครับ
อืม ครับ
อยู่แถววัดทุ่มเนี่ยครับแล้วก็
อืม
คือประมาณสัก3 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วก็
ครับ
ไปนั่งเล่นที่ปั๊มตรงมันอยู่ตรงข้ามตลาดครับรอเพื่อนมารับ
อืม ครับ
มีเพื่อนมาก็มาสองคนครับเอ้ย
อืม
มากันสองคนรถสองคันครับ
ครับ อืม
ก็เลยไปนั่งรถเล่นกัน
ครับ
ก็ขับไปเรื่อย ทีนี้มันแปลกตรงนี้ว่าพี่
อืม
มัน เพื่อนผมมันขับนำหน้ามาแฟนมันใช่ไหมครับ
อืม
แล้วผมได้กลิ่นเหล้าขาวครับ
อืม
ก็ยังแซวในกลุ่มว่าเออเพื่อนเพื่อนมันพก เหล้าขาวมากินหรือเปล่าหรืออะไรเปล่า
ครับอืมอืม
ทีนี้พอผมขับคือผมคนขับนะ พอขับไปคู่ไปเพื่อนก็ได้กลิ่นเหมือนกันครับได้กลิ่นหมดเลย
อืม ครับเหล้าขาวนะอืม
ครับผมแล้วพอไปนั่งพอไปนั่งนั่งเล่นอยู่ที่สะพาน
อืม อืม
สะพาน ไม่บอกดีกว่า
อืม
ครับผม ก็เป็น เห็นเป็นแท็กซี่ครับ
ครับ
ขึ้นมาจอดส่งผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ40ครับ
อืม อา ครับ
พี่ว่าแปลกมันผมมันแปลกมันเป็นแบบมันเป็นสะพานใหญ่ๆข้ามแบบข้ามแม่น้ำเลยครับ
อืม อืม
ก็เป็นผู้หญิงมาจอดแล้วก็มันยืนเกาะราวสะพานอยู่ครับ
อืม เออๆๆๆ
แล้วก็ประมาณว่า ไอ้น้องผมก็สงสัย
อา
ก็เลยบอกพี่ผมมาผมไปดูกันอยู่ห่างกันประมาณ10
อา
เมตรอะ
อา
แล้วผมมันก็เดินเดินไปดูพอ
ครับ
เดินไปใกล้ปุ๊บประมาณสัก3 เมตรห่างสัก 3 เมตรเนี่ยครับ
อืม อืม
ผู้หญิงคนนั้นเกาะราวสะพานแล้วก็หันมามองแบบตาแบบขวางครับ
อืม
แล้วผมก็ตกใจก็เลยเดินเดินกลับมา
ครับ อา
เดินกลับมาปุ๊บทีนี้ก็เจอเพื่อนเป็นเพื่อนของน้องผมอะ
ครับ
มันเดินมาสองคนเป็นแฝดนะครับ
อา
ก็ทักกันปกติ แล้วพอไอ้แฝดเนี่ยมันเดินไปปุ๊บ
อา
ก็จะเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่นะครับแต่พอเดินไปเรื่อยอะ
อา ครับ
พวกผมก็คุยกัน เชื่อป่ะพี่พอเราเดินไปผ่านผู้หญิงคนนั้นไปแล้วอะผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้วพี่
อ่า อ่า อ่าหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
แล้วแท็กซี่นี่คือส่งแล้วแท็กซี่ไปถูกไหม
ใช่ครับ
แท็กซี่ไปแต่ผู้หญิงคนนั้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเล่าคือพออีกทีนึงไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้วพี่
เอาแล้วไปไหนสะพานตั้งใหญ่จะไปไหนก็ต้องเห็นดิ
ใช่ใช่พี่
เออ
จะว่าโดดน้ำหรืออะไรก็
ครับ
คือมันต้องมีเสียงพี่
ถูกถูกเออใช่
แล้วพอคือตรงนั้นมันจะมีคนตกปลาอยู่นะพี่เลยเลยไปหน่อยคือคนตกปลาเขาอยู่ใกล้
เออ ครับ
ใกล้ผมอีกแต่เขาอยู่คนละฝั่งกันนะครับ
เออ
ผมพวกผมก็เลยเดินไปถามกันว่ามีอะไรไหม
ครับ อืม
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นนะไม่เห็นผู้หญิงไม่เห็นแท็กซี่ที่มาส่ง
อ้าว คนที่ตกปลาอยู่ตรงนั้นไม่เห็นผู้หญิงไม่เห็นแท็กซี่มาส่งด้วย
ไม่เห็นแล้วพี่
เอ้าอืม
แล้วประมาณนั้นเออ ผมก็กลับมานั่งเหมือนเดิมกะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้ว
ครับ เออ เออ
ไอ้คนที่ตกปลาพี่ขับรถขึ้นมาดูนะเก็บเบ็ดแล้วขับรถขึ้นมาดู
ครับ อืมอืม
ครับขับสวนขึ้นมาครับ
ครับ
คือขับมาใกล้ผมแล้วก็มองสักพักนึงกลับไปเลยพี่เก็บเบ็ดกลับไปเลย
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่ก็วันนั้นก็อยู่กันห้าคนก็เจอกันครบอะพี่
เหรอ
มันเป็นวันออกพรรษาพอดีพี่ผมไป
เออ
ขับเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับเป็นคืนวันพระใหญ่
ใช่พี่
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์นี้ซึ่งเป็นผู้หญิงใครก็ไม่รู้
ใช่ครับ
พอจะมีเขาเรียกว่าไปสืบเสาะข้อมูลหรือไปถามไถ่หรือมันมีเรื่องราวอะไรตรงสะพานนั้นมาว่าเคยมีคนมา
โอ้พี่แต่ สะพานนี้ ที่ฟันในช็อคนี้โดนเยอะนะพี่
เหรอฮะสะพานเนี้ยเหรอ
ใช่พี่เมื่อเขาวก่อนที่ผมฟังก็ที่ขับรถและที่เห็นเป็นรถ
อ่าอ่า
ขับสวนขึ้นมาเป็นรถแบบครึ่งคันนะพี่
ครับ อืมอืมก็สะพานนี้
ใช่ครับ
เหรอฮะอยู่ตรงไหนนะ
คือถ้า คือถ้าเป็นคนปทุมจะรู้จักดีครับก็เป็นสะพานที่
อ๋อ อ่า
คือมา คือมาจากสิบไปปทุมอะพี่
เดี๋ยวนะเพราะว่าเมื่อเดี๋ยวนะพี่ถ่ายรายการล่าสุดคือวันนี้วันอังคารใช่ไหม
ใช่พี่
พี่ถ่ายรายการเมื่อวันจันทร์พี่ไปถ่ายสองที่ไปถ่ายเรื่องของศาลพระภูมิที่สูงที่สุดในโลกเลยนะ
ครับผม
ที่ตรงคลองห้าคลองห้ารังสิต
อ๋อครับผม
แล้วพี่ก็ไปถ่ายที่วัดเจดีย์หอยพี่วิ่งเส้นวิภาตัดเข้าตรงสี่แยกที่ขวามือเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะแล้วพี่เลี้ยวซ้ายไปทางปทุมแล้วพี่ก็วิ่งยาวเลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะผ่านสะพานใหญ่ๆสะพานหนึ่งที่ข้ามแม่น้ำอันนี้ป่ะ
อ๋อใช่พี่มัน คือถ้าพี่ไปปุ๊บพี่จะไปเจอนี่อะพี่ไอ้สี่แยกสันติสุขเลยพี่
อ่า อ่าพี่ตรงไปสุดเลยจะเจอโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอส
อ๋อใช่ใช่พี่เส้นนั้นเลยครับ
อ๋อเส้นนี้ก็คือสะพานอันนั้นนะสิ
ใช่พี่ใหญ่ๆเลยอะมีสะพานเดียวพี่
เอาเหรอเอาเหรอฮะ มันมียังไงมันมีคนไปกระโดดกระโดดน้ำฆ่าตัวตายหรืออะไรยังไงฮะ
ไม่แน่ใจนะพี่แต่สะพานนี้คือเก่าแล้วพี่คือก็หลายปีอยู่นะ
เหรออ๋อ อ่าฮะก็สะพานนี้นี่เอง
ใช่พี่
ส่วนแม่น้ำที่ผ่านคือแม่น้ำอะไรฮะแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าพระยาครับ
อ๋อสะพานใหญ่ฮะเห็น